บนท้องฟ้ากว้างใหญ่เป็นที่อยู่ของเหล่ามังกรมากมายหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งในบรรดาสายพันธุ์มังกรเหล่านั้นคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากที่จะได้พบกับมังกรที่มีเกล็ดสีทองอันงดงาม ยินดีต้อนรับปีกสีทองที่น่ากลัว ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Monster Ecology Garuba Daora นั้นเป็นมังกรโบราณที่อาศัยอยู่บนน่านฟ้าสูงเชกเช่นเดียวกันกับมังกรทะยานฟ้าในตำนาน รูปร่างของมันนั้นดูคล้ายคลึงกับมังกรเหล็กคูชาวดาวร่าเป็นอย่างมาก หากแต่ว่ามันมีเปลือกนอกเป็นสีทองแทนที่จะเป็นสีเงินเหมือนกับคูชาวดาวร่า มันได้มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกับคูชาวดาวร่า และได้มีการสันนิษฐานว่ามันได้ทำการกินแร่ธาตุที่อุดมไปด้วยผงทองคำที่อยู่ในบริเวณแม่น้ำและจากการที่มันได้กินแร่ธาตุเหล่านี้เป็นเวลานานอย่างต่อเนื่อง ผลึกของแร่เหล่านั้นจึงได้มีการสะสมอยู่ภายในร่างกายของมัน จนกระทั่งทำให้บางส่วนของร่างกายของมันนั้นเหมือนกับว่ามีคริสตัลเกาะติดอยู่ เมื่อ Garuba Daora ปรากฏตัวขึ้นจะมีผงสีทองอร่ามกระจายไปทั่วบริเวณโดยรอบ ดังนั้นแล้วทางสมาคมฮันเตอร์เมเซปอตาจึงได้ทำการตั้งอีกชื่อหนึ่งให้กับมังกรตัวนี้ว่ามังกรผงทองคำ ตัวของมันนั้นจะแตกต่างกับคูชาวดาวร่าที่เป็นสายพันธุ์เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดพอสมควร เนื่องจากดูเหมือนว่ามันไม่สามารถที่จะสร้างพายุรอบๆตัวของมันได้ และก็มีพยานยืนยันว่าส่วนมากแล้วจะพบกับมันในสภาพอากาศที่แจ่มใส แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงมีคุณสมบัติในการควบคุมลมซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของมังกรเหล็กอยู่ในตัว และนอกจากนี้มันก็ยังมีการแสดงให้เห็นถึงความสามารถต่างๆที่คล้ายกับมังกรเหล็กในการต่อสู้กับศัตรู เช่นการสร้างพายุหมุนเพื่อทำการดึงดูดฝ่ายตรงข้ามให้เข้ามาได้ นอกจากนี้ผงทองคำที่อยู่ภายในบริเวณร่างกายของ Garuba Daora นั้นยังผสมผสานกับลมหายใจของมันเพื่อที่จะทำการปลดปล่อยออกมาได้อีกด้วย และด้วยเหตุนี้นี่เองจึงได้มีการกล่าวกันว่าลมหายใจของ Garuba Daora นั้นจะเป็นสีทอง นอกจากนี้ยังมีการพบว่าในการโจมตีนั้นยังแฝงไปด้วยคุณสมบัติธาตุสายฟ้าและความเย็น ดังนั้นแล้วทางสมาคมฮันเตอร์เมเซวตาจึงทำการกำหนดคุณสมบัติของธาตุดังกล่าวนี้โดยให้เป็นคุณสมบัติของธาตุลม ซึ่งในตรงนี้ก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผมอาวุธธาตุลมนั้นจะเป็นหนึ่งในธาตุที่อยู่ใน Monster Hunter Frontier โดยที่คุณสมบัติของธาตุนี้จะประกอบไปด้วยธาตุสายฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และธาตุน้ำแข็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะถูกนำเข้ามาครั้งแรกใน Monster Hunter Frontier จี ห้า นะครับผมพร้อมๆกับตัว Garuba Daora นั่นเอง นอกจากการโจมตีในเบื้องต้นที่ได้บอกไปแล้ว Garuba Daora นั้นยังสามารถที่จะโจมตีโดยการใช้ผลึกแร่ที่สะสมอยู่ในร่างกายได้ ซึ่งในบางครั้งมันอาจจะถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกับผงทองคำ นอกจากนี้ผลึกคริสตัลยังสามารถทำการยับยั้งการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ และมีการยืนยันรูปแบบการโจมตีของมันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการกระจายออกเป็นวงกว้าง หรือว่าการระเบิดออก และนอกจากนี้เศษคริสตัลเหล่านี้ไม่ได้สามารถถูกปล่อยออกมาจากทางปากได้เพียงเท่านั้น แต่มันยังสามารถที่จะปลดปล่อยออกมาจากบริเวณปลายหางของมันได้อีกด้วย สำหรับการค้นพบมังกรผงทองคำนั้น เป็นช่วงที่มีการสลับหน้าที่ของมาสเตอร์ประจำสมาคมฮันเตอร์เมเซปอตาพอดี ซึ่งหัวหน้ากิลด์คนก่อนนั้นในช่วงก่อนที่จะออกจากสมาคมไปนั้นได้มีการร้องขอให้ทำการแล่นเรือสำรวจขนาดใหญ่ โดยเป็นการเดินทางกลับเมเซปอตา ซึ่งผู้ที่เดินทางร่วมไปด้วยในขณะนั้นนั่นก็คือผู้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้ากิลด์ซึ่งก็คือหัวหน้ากิลด์คนปัจจุบันนี้เอง ภายในน่านฟ้าที่ได้มีเรือสำรวจขนาดใหญ่ที่ถูกโจมตีหลายต่อหลายครั้งโดยมังกรทะยานฟ้าชานเทียน ซึ่งโดยปกติแล้วฮันเตอร์ที่ทำการคอยคุ้มกันเรือจะทำการอาศัยอยู่บนเรือ แต่ในครั้งนี้ฮันเตอร์ที่ทำหน้าที่คุ้มกันเรือกลับไม่ได้ทำการติดเรือไปด้วย ถึงแม้ว่าจะมีบุคคลสำคัญของทางสมาคมอยู่ด้วยก็ตาม และด้วยเหตุนี้นี่เองจึงจำเป็นที่จะต้องทำการหลีกเลี่ยงน่านฟ้าที่ชานทีเอ็นมักจะปรากฏตัวขึ้นโดยที่เข้าไปอยู่ในน่านฟ้าอื่น ซึ่งการเดินทางในครั้งนั้นก็ค่อนข้างที่จะราบรื่น เนื่องจากไม่มีการพบเจอกับชานเทียน แต่ในทันใดนั้นก็ได้มีคนที่ได้ยินเสียงร้องคำราม และเมื่อลูกเรือทำการออกไปดูก็ได้ทำการพบกับผงสีทองที่ปลิวว่อนไปทั่วบริเวณ และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นก็ได้มีเงาสีทองลอยอยู่ด้านบนของเรือสำรวจ แต่ก็เหมือนที่จะเป็นโชคดีที่สิ่งมีชีวิตดังกล่าวนั้นไม่ได้ทำการสังเกตเห็นเรือสำรวจ หลังจากนั้นเรือสำรวจนั้นก็ได้มาถึงเมเซบอตา และในหลังจากนั้นไม่นานข้อมูลต่างๆและการเตรียมพร้อมของเหล่าฮันเตอร์ก็ได้ทำการมุ่งสู่น่านฟ้าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง และเช่นเดียวกันกับเมื่อครั้งก่อน เงาสีทองได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและได้มีการยืนยันถึงการมีอยู่ของมังกรผงทองคำ Garuba Daora อย่างเป็นทางการ Garuba Daora นั้นเป็นมังกรโบราณที่มีระดับการบินที่สามารถโจมตีเรือสำรวจขนาดใหญ่ได้เช่นเดียวกันกับชานทีเอ็นนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมน่านฟ้าที่ทำการพบมังกรทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยที่น่านฟ้าที่เราสามารถพบกับชานทีเอ็นได้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่มีสภาพอากาศแปรปรวนนะครับผม แต่ว่าในน่านฟ้าที่ได้ทำการพบเจอกับ Garuba Daora นั้นจะมีลักษณะสภาพอากาศที่แจ่มใสนะครับซึ่งพวกมันก็อาจจะแบ่งพื้นที่กันเพื่อที่จะขจัดความขัดแย้งและลดการที่จะต้องมาปะทะกันเองนะครับ และก็ได้มีการสันนิษฐานไปอีกว่าชานทีเอ็นกับสายพันธุ์นี้เนี่ยก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันอีกด้วยนะครับ Garuba Daora นั้นนะครับผมเป็นสายพันธุ์มังกรโบราณที่มีรูปร่างเป็นแบบเดียวกันกับคูชาวดาวร่า ซึ่งความแตกต่างกันในทางด้านสีของมันนั้นเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ความแตกต่างในนิสัยการกินของมัน แต่รายละเอียดและองค์ประกอบโดยรวมบวกกับความสามารถในการควบคุมลมของมันนั้น จึงสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า Garuba Daora นั้นเป็นสายพันธุ์ตั้งต้นของคูชาวดาวร่านะครับผม สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่าง Garuba Daora และคูชาวดาวร่านั้นก็คืออาวุธที่สามารถทำได้จากตัวของมันนั่นเองนะครับผมซึ่งอาวุธที่ทำออกมานั้นจะเป็นธาตุลมโดยที่คูชาวดาวร่าเนี่ยก็เป็นมังกรโบราณที่ใช้ลมในการต่อสู้อยู่แล้วนะครับผมดังนั้นแล้วจากการศึกษาถึงคุณลักษณะของมันแล้วก็ได้มีการพบว่ามันมีช่วงอายุที่อยู่มานานกว่าคูชาวดาวร่านะครับผมเพียงแต่ว่าไม่เคยมีใครพบเจอมันมาก่อนดังนั้นแล้วมันถึงถูกจัดให้เป็นสายพันธุ์ตั้งต้นของคูชาวดาวร่านั่นเองครับ นอกจากนี้นะฮะ Garuba Daora ก็ยังคงเป็นมอนสเตอร์ที่มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมันเป็นมังกรโบราณที่ไม่แพ้ธาตุมังกรนั่นเองครับซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากมากแม้กระทั่งในซีรีส์หลักเองก็ตามนะครับผมโดยมังกรโบราณที่ไม่แพ้ธาตุมังกรนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้ก็จะมีเพียงแค่คิรินและบาฟารูคเท่านั้นที่มีคุณสมบัติในการต้านทานธาตุมังกรนะครับซึ่งก็นับว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวกับ Garuba Daora ตัวนี้นะครับผม และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมายลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยและสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ